อันนี้ก็คือแบบอนุบาลนะคะ จะอนุบาลแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ปิดความมืดปูก็จะไม่โตนะคะ ถ้าไม่ใส่ใบนี้เดี๋ยวปูก็กินกันเองค่ะ อาหารชนิดผงนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ปูที่มันขาขาดขาหลุดขาลุ่ยนี่กินได้นะคะ ก็จะดูดกินเลย
ต่างกันไหมครับ
บ่อดินก็จะโตเร็วกว่าบ่อซีเมนต์นะคะ ก็อัตราการตายก็จะลดลง
อ๋อ
อันนี้เราไม่มีผักตบชวาเราก็เลยคิดค้นว่าในทุ่งนาต้องใส่ใบตองนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเก็บใบตองมาใส่
อืม ครับครับ
ถ้าตัวท้องนี้เราก็ขายตัวละ150 บาท
นี่คือลอกคราบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็แข็งแรงใช่ตัวนี้เลย
คือตัวนี้ใช่ไหมครับ หัวใจของฟาร์มเราเนี่ยคิดว่าเป็นตรงไหนครับที่ทำให้ลูกค้าอยากมาซื้อเรา
การวิธีเลี้ยงวิธีอนุบาลค่ะ คือวิธีเลี้ยงทำยังไงให้โตทำยังไงให้รอดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสวัสดีครับพบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ EP นี้อยู่ที่ ฟาร์มปูสองพี่น้องฟาร์มปูนานะครับเดี๋ยวยังไงจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะสองพี่น้องฟาร์มปูนาโคราชค่ะ ฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านลูกฟ้าหมู่ 11 ตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ชื่อพรนะคะ ชื่อจริงจันจิราสุวรรณคำนะคะ
ครับเดี๋ยววันนี้จะให้พี่พรนะครับพาชมว่าในสวนหรือว่าในฟาร์มเรามีการเลี้ยงอะไรบ้างแล้วก็มีการเลี้ยงอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม ในบ่อหรือว่าในสวนเรามีการเลี้ยงรูปแบบไหนบ้างครับ
แบบอนุบาลค่ะ อันนี้ก็คือแบบอนุบาลนะคะ จะอนุบาลแบบนี้นะคะ นี่ตัวเล็กจะอยู่ในนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเลี้ยงปูหรือว่าเลี้ยงอะไรครับ
เลี้ยงปูค่ะ
อ๋อคือปูคืออยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอนุบาลปูค่ะ ถ้าไม่ได้ปิดอันนี้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ได้ปิดความมืดปูก็จะไม่โตนะคะ
อืม
อนุบาลด้วยความมืดค่ะ เราก็จะปิดแบบนี้
ครับ
อันนี้คือเราก็ให้อาหาร
มีตัวที่พอจะดูได้ไหมครับว่าประมาณไหน
เนี่ยมันเดินมา เมื่อกี้ เดี๋ยวพี่ให้อาหารก่อน
ครับ คือมันตัวเล็กมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มันเดือนหนึ่งแล้วนะ
อืม
นั่นเห็น นั่นแล้วคราบ
ครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับก็จะดูยากๆหน่อยนึง ทำไมเราถึงทำให้มันมืดครับ
แค่นี้ เพราะว่าอยู่ทุ่งนาเขาก็ยังอยู่ในรูใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าไม่อยู่ในความมืดเขาก็จะไม่โต
อืม ครับ แล้วเราเพาะพันธุ์เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพาะพันธุ์เอง คิดหาวิธีอาหารปูเองค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่ เอาไว้เลี้ยงหรือว่าเป็นบ่อเพาะพันธุ์อนุบาลใช่ไหมครับ
เป็นบ่อเพาะพันธุ์อนุบาลบ่อที่ว่างอยู่นี้ก็เตรียมไว้อนุบาลค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่มีใบไม้
ครับ
ก็เตรียมไว้อนุบาลนะคะ
ใบไม้นี่คือใบอะไรครับ
ใบตองตึงค่ะ ภาษาไทยเรียกใบตองตึงนะคะ
ครับ ทำไมเราต้องใส่ใบนี้ด้วยครับ
ถ้าไม่ใส่ใบนี้เดี๋ยวปูก็กินกันเองค่ะ มันจะไม่รอดค่ะ
อืม
ต้องใส่ใบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ที่เก็บมาไว้นี่ก็คือไว้ใส่ให้ปูอนุบาลนะคะ
ครับ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนอนุบาลทั้งหมดใช่ไหมครับ
อนุบาล ใช่ค่ะ แต่ก่อนเลี้ยงโตในนี้
ครับ
ทีนี้ก็ไปเลี้ยงในบ่อดิน
ครับ
ค่ะ ทีนี้บ่อซีเมนต์นี่เราเอาไว้อนุบาล
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของบ่อดินนะครับ ไปเริ่มต้นหรือว่าไปสนใจการเลี้ยงปูได้ยังไงครับ
เข้าฝั่งนี้ คือก็ถามคนในครอบครัวว่าทำไมไม่ไปขุดปู
ครับ
คนในครอบครัวก็เลยบอกว่า ไม่มีปูที่ทุ่งนาให้ขุดแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่า น่าสนใจอะไรเงี้ยก็เราก็เลยค้นคว้าหาพ่อแม่พันธุ์เราก็ได้มาจากภาคกลางนะคะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ
ครับ เริ่มเลี้ยงมาแล้วหรือว่าไปสนใจตอนแรกประมาณปีไหนครับ
สนใจตอนแรกประมาณปี59เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ เราก็เลี้ยงมาได้ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ4 ปีกว่าๆใช่ค่ะ
อืม เลี้ยงมาแล้ว4 ปีนะครับ แต่ก่อนก็คือเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนรู้หรือว่าไปศึกษาวิธีการเลี้ยงจากที่ไหนครับ
ไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนค่ะศึกษาเอง
อืม
พอคิดจะเลี้ยงก็ Google เลยค่ะ
ก็คือ search
ใช่ค่ะ
ใน Google เรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโซนอะไรครับ
อันนี้โซนพ่อแม่พันธุ์นะคะ นี่ให้อาหารชนิดผงนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อ ให้ปูที่มันขาขาดขาหลุดขาลุ่ยนี่กินได้นะคะเขาจะดูดกินเลย
อืม ในนี้ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ 200-300 ตัวค่ะ
กำลังจะขึ้นมากินอาหารนะครับ อาหารนี้เป็นอาหารอะไรครับ
อาหารชนิดผงไม่จมนะคะนี่ก็โพสต์ขายในกลุ่มอยู่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนบ่อดินนะครับ
ใช่ค่ะ
บ่อดินกับบ่อปูนต่างกันยังไงครับ
คือบ่อดินนี่ก็คืออันนี้คือเราจะ พ่อแม่พันธุ์นะคะแต่ว่าบ่อปูนเนี่ยเราไว้อนุบาล ก็อนุบาลจนโตใน
อืม
เลี้ยงลักษณะไหนก็ได้ค่ะได้เหมือนกันหมดบ่อดินก็จะโตเร็วกว่าบ่อซีเมนต์นะคะเพราะว่าธรรมชาติของปูก็อยู่ในดินถูกไหมคะ
ไหมครับ ครับ
แต่ว่า ด้วยสถานที่เราไม่เยอะเราก็ต้องทำอนุบาลในบ่อซีเมนต์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงมาแล้วกี่เดือนนะครับกี่เดือนกี่ปีนะครับ
4 ปีกว่าแล้วค่ะ
4 ปีกว่า
ค่ะ
เจอปัญหาไหมครับตอนแรกที่เลี้ยง
ปัญหาที่ตอนแรกเจอตายค่ะเพราะว่าปูแก่มา
ครับ
ตัวใหญ่เกิน
สาเหตุที่ปูตายเพราะอะไรครับ
ตอนนั้นสาเหตุที่ตายปูแก่ด้วยแล้วทีนี้การโยกย้ายปูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อ
ปูตาย
อย่างนี้ครับอย่างนี้ตัวนี้
เนี่ยค่ะ
ประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้รบกวนพี่จับให้ดูได้ไหมครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ย
หนุนตอนนั้นกำลังน่ารักกับบอล
อืมอันนี้นะครับหลังจากที่เราให้อาหารไปเขาก็จะขึ้นมานะครับมัน แบบนี้เขากัดกันไหมครับเขาหนีบกันไหมครับ
หนีบค่ะ2 ตัวก็หนีบกัน2 ตัวนะคะถึงใส่ใบไม้เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ใส่ใบไม้ให้ลกๆอัตราการตายก็จะลดลงไม่กัดกัน
อ๋อก็คือจะไม่หนีบกัน
ค่ะ
เท่าที่ถ้าไม่มีก็คือจะหนีบมากกว่านี้
ถ้า ใช่ค่ะถ้าเราไม่มีก็คือผักตบชวาแต่อันเนี้ยเราไม่มีผักตบชวาเราก็เลยคิดค้นว่าในทุ่งนาต้องใส่ใบตองนะอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม ครับครับ
เก็บใบตองมาใส่
ครับเป็นฟาร์มแรกที่ผมเห็นใส่ใบตองนะครับส่วนใหญ่จะใส่ผักตบนะครับ
ผักตบ ค่ะ
อ๋อ
ผักตบมันต้อง
อันนี้คือบ่อที่นี้คือเราขุดแล้วก็เอาผ้าใบมันรองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าข้างล่างก็จะขุดรูลึกไม่ได้นะคะไม่ให้ขุดรูได้
อืม แล้วที่หลบที่ซ่อนเขาจะไปหลบที่ไหนครับ
ก็จะมีหญ้าแล้วทีนี้มีใต้กระเบื้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อคือ ตรงนี้จะเป็นโซนน้ำถ้า
ใช่ค่ะส่วนน้ำแล้วก็ออกจากใต้กระเบื้อง
ออกมาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อนี่จะเป็นปูที่หลบซ่อนในใต้กระเบื้องนะครับแสดงว่ากระเบื้องนี้ก็มีใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ค่ะ
รบกวนเปิดให้ดูหน่อยครับ โชว์ท่านผู้ชมหน่อย อ๋อมันก็จะหลบอยู่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
พวกนี้เขาจะลงน้ำไหมครับ
ลงค่ะเดี๋ยวตอนเย็นก็ลงนะคะ
อ๋อก็คือ เดี๋ยวก็จะลงเองของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ในกระเบื้องนี้ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
โซนไหนอีกครับพี่
โซนนู้นค่ะโซนนู้นจะเพราะว่ามันชุ่มชื้นมันรกด้วย
เดี๋ยวผมขอเดินนำนะครับ ในนี้มีปูไหมครับ
จะอยู่ มีค่ะเนี่ยใต้เนี้ยใต้กระเบื้องเนี้ย เวลาเขาร้อนเขาจะมาอยู่ตรงหญ้าตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเดี๋ยว เราจะเปิดดูปูนะครับ ปูฟาร์มนี้ใหญ่มากครับ ตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนครับพี่
อายุประมาณ8
ตัวนี้
เดือน
เรารบกวนจับให้หน่อยครับเราจะมาดูปูกันนะครับ อันนี้เป็นเพศผู้นะครับ
ค่ะ
เพศผู้เพศเมียดูยังไงครับ
เพศผู้ดูที่จับปิ้งเขานะคะ
จับปิ้งคือตรงไหนครับ
คือตรงนี้นะคะเพศผู้ค่ะ
ตรงท้องอ๋อนี่เขาเรียกจับปิ้งนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงครับถ้าเพศผู้ ลักษณะ
เนี่ยค่ะกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าเรียกจับปิ้งอะค่ะกระเป๋า
ครับถ้าตัวเมียจะเป็นยังไงครับ
ตัวเมียก็คือนี่นะคะกำลังท้องอยู่เนี่ย
มันก็จะไม่มีไอ
เนี่ยค่ะถ้าเห็นไหมถ้าเราไม่ได้จับแยก
ครับ มันก็จะเรียบใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวเมีย
ใช่ค่ะก็จะกระเป๋าใหญ่ไว้อุ้มท้อง
ครับครับอันนี้คือท้องใช่ไหมครับ
ค่ะตัวท้องนี่เราก็
ท้องมันจะออกอย่างนี้เลยเหรอครับ
ขาย ค่ะ
ขายยังไงครับถ้าตัวท้องเนี่ย
ขายถ้าตัวท้องนี่เราก็ขายตัวละ150 บาทพร้อมลูกพร้อมคายลูกนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าพร้อมคายลูก
อ๋อ ครับมันจะได้ประมาณกี่ตัวครับในนี้
ในนี้
หมายถึงว่าเขาจะมีลูกประมาณกี่ตัว
อันนี้ถ้าเขาไม่คายก่อนเขาก็เราก็ได้ประมาณ700-800 ตัวนะคะ
700-800ตัว
ใช่ค่ะ
ในแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ไม่เยอะขนาดนี้เหรอครับ
เพราะแม่พันธุ์ตัวใหญ่ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยกำลังไข่เนี่ยค่ะ
ปกติกี่เดือนครับ กี่เดือนครับเขาถึงจะมี เขาถึงจะตั้งท้องได้ครับ
ประมาณ หลังจากประมาณเดือนกุมภาเขาก็เริ่มแล้วนะคะ
อืม
เริ่มขับไข่เนี่ยค่ะ
ครับผมโอเคครับเราจะลองปิดนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
ใช่ไหมครับ
นี่เวลาเขาขึ้นมากินจะน่ารักเนี่ย
<laughs> นะครับ
นี่ไง
อะไรครับ
ที่ว่าใหญ่อะ
อ๋อขอดูหน่อยครับ
ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก
ครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับดูจากท้อง ครับผม
อันนี้กำลังลอกคราบ
อืม ดีครับ
คราบนี้คราบเนี้ย
ลอกคราบนี่เขาจะตายไหมครับ
ไม่ตายนะคะเนี่ย
นี่คือลอกคราบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็แข็งแรงใช่ตัวนี้เลย
คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
เรารู้เลย ค่ะเนี่ย
ครับ
สีสวย
แล้วอย่างเขาลอกไปเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปเป็นแคลเซียม ไปตากเป็นแคลเซียม
ปัจจุบันรูปแบบการขายของฟาร์มเราหรือว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่มาจากไหนครับ
ส่วนใหญ่มาจากช่องทางเพจช่องทางออนไลน์นะคะสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ
ครับเขาก็จะเข้ามาที่หน้าฟาร์มอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะก็โทรมาก็ขอตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่มาจากภาคไหนบ้างครับ
มาจากโซนอีสานเยอะนะคะ ภาคกลางก็จะมีอยู่แต่ก่อนก็จะมีแถวปทุมนะคะ
ครับแล้ว กรณีที่คนอยู่ต่างจังหวัดเขาสั่งเราอย่างเงี้ยเราจะส่งยังไงครับ
จะส่งใส่กล่องให้นะคะส่งไปส่งได้ทั่วประเทศ
อืม ครับ
ช่องทางภาคใต้ภาคเหนือเราก็ส่งนะคะ2 วันก็ถึงค่ะ
ส่งก็คือแพ็คอย่างดีเลยนี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ รับประกันการตายด้วยค่ะ
ครับ จุดเด่นหรือว่า หัวใจของฟาร์มเราเนี่ยคิดว่าเป็นตรงไหนครับที่ทำให้ลูกค้าอยากมาซื้อเรา
การวิธีเลี้ยงวิธีอนุบาลค่ะคือวิธีเลี้ยงทำยังไงให้โตทำยังไงให้รอดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ไหมครับ
แล้วก็การตลาดด้วยสมมติว่าลูกค้า เลี้ยงรอดพี่การตลาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สอนลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอย่างบ่อนี้เรามีระยะเวลาเปลี่ยนน้ำช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงไหนคือที่ฟาร์มเราจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำบ่อยนะคะเพราะว่าใช้อาหารผง
ครับ ครับ
ค่ะน้ำจะไม่เน่าไม่เสียง่ายจะย่นระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
อืม
เพราะก็จะจับดมดูน้ำด้วยค่ะว่าน้ำมีกลิ่นไหม
อย่างเงี้ยคือจะเปลี่ยนอีกตอนไหนครับ อย่างบ่อนี้
อย่างนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วก็ อีกเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าก็เปลี่ยนค่ะ
ครับ คือเราเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนมีผลไหมครับ
เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนสำหรับอนุบาลนี้ถ้าเปลี่ยนเนี้ยปูก็จะ เปลี่ยนถ่ายข้าวแต่ว่าที่นี่ไม่มีปัญหาค่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็จะ มีเรื่องกลิ่นแค่นั้นเองค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าปล่อยไว้นานเกินอะไรค่ะ
ครับครับอย่างอาหารเราก็ไม่ได้มีผลต่อ ไม่ได้มีผลต่อน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับอืมอย่างอาหารนี่เป็นอาหารที่ทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อืม ทำขึ้นมาเองก็ขายด้วยใช่ไหมครับ
ขายด้วยค่ะเราก็
ขายยังไงครับ
จะทดสอบขายถุงละ100นะคะอันนี้ก็เราแกะใส่กระปุก
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็คือในฟาร์มเราก็แกะมาแล้วเนาะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ครับอย่าง การวางหรือว่าการจัดองค์ประกอบของบ่อเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ง่ายๆนะคะก็คือขุดข้างล่างให้เป็นแอ่งแล้วก็วางผ้าใบลงไปนะคะแต่
ผ้าใบเนี่ยใช้เป็นผ้าใบชนิดไหนครับ
ผ้าใบ คล้ายๆกับผ้าใบ10 ล้อค่ะคือเขาจะทนขาปูด้วยค่ะ
อืมก็คือมันจะหนา
ใช่ค่ะถ้าไม่มีก็ใช้อย่างอื่นได้ค่ะ
เช่นยังไงบ้างครับ
คือ
ผ้าใบสีน้ำเงินอย่างนี้ได้ไหมครับ
จะได้ค่ะ
อืมก็ขอแค่มัน เก็บน้ำได้ไม่รั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ให้มันรั่ว
อืม ครับแล้วข้างในต้องใส่อะไรบ้างครับ
ข้างในใส่กระเบื้อง แล้วก็ใส่
ใส่กระเบื้อง
ใบไม้แห้งนะคะ
ครับ
แล้วก็อิฐบล็อกก็คือไม่ต้องไม่คือที่เอาลงไปนั้นก็คือไปทับ อิฐบล็อกข้างบนนี้ก็คือปิดรูไว้หมดนะคะไม่ให้ปูเข้าไปได้
ครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ค่ะให้เป็นตันไปเลยไม่งั้นปูก็จะไปท้องในอิฐบล็อกก็จะออกไม่ได้
ครับ
กระเบื้องนี้แต่ก่อนใส่เยอะแต่เดี๋ยวนี้เรามีใบไม้เยอะเราก็ใส่แต่ใบไม้เยอะเพราะว่าปูอยู่ด้วยกัน2ตัวก็หนีบกัน2ตัวค่ะ
ครับในฟาร์มเนี้ยหรือว่าในโซนนี้ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ 2-3 พันตัวนะคะ
โอ้ครับ 2-3 พันตัวอย่างฟาร์มเราขายพ่อแม่พันธุ์คู่เท่าไหร่ครับ
คู่ละ80 บาทค่ะ
คู่ละ80 บาทนะครับถ้าลูกค้าอยากซื้อนี่อยากขอดูรูปก่อนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็ส่งให้ลูกค้าดูค่ะส่งเป็นคลิปให้ลูกค้าดู
อย่างเห็นมีสปริงเกอร์นี่คืออะไรครับ
สปริงเกอร์ไว้เปิดหน้าร้อนค่ะเพราะว่าพื้นดินร้อนแล้วปูก็จะเดินมาร้อนตายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือปรับอุณหภูมิให้โรงเรือนหรือว่า
ใช่
บ่อเรานะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ปัจจุบันถือว่าเลี้ยงปูแล้วอัตรารอดสูงไหมครับ
สูงค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่ารายได้ต่อเดือนจากการเลี้ยงปูเนี่ยประมาณกี่บาทครับ
รายได้ต่อเดือน แต่ก่อนก็เดือนละ40,000นะคะเดี๋ยวนี้ก็ลดลงแล้วล่ะค่ะ
อย่างโควิดนี้มีผลต่อการเลี้ยงปูไหมครับ
มีค่ะเพราะว่าลูกค้าเขามาอบรมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างของเราก็เป็นศูนย์อบรมด้วย
ใช่ค่ะใช่
เคยอบรมให้ที่ไหนบ้างครับ
อบรม ไว้ในตัวเมืองก็อบรมนะคะเขาออกไปอบรมในตัวเมืองแล้วก็ที่ฟาร์มด้วยอย่างเงี้ยค่ะฟาร์มก็มีทาง หน่วยงานราชการติดต่อมานะคะ
นอกจากการเลี้ยงปูแล้วพี่ยังมีการเลี้ยงรูปแบบอื่นไหมครับ
เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ
หอยเชอรี่สีทอง
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะให้พี่พาไปชมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นโซนเลี้ยงหอยนะครับใช่ไหมครับ
หอยเชอรี่ค่ะ
เป็นหอยเชอรี่สีทองใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ตัวอ่อนอยู่ในนี้ค่ะ
อันนี้คือเป็น
ตัวอ่อนหอยเชอรี่
ตัวอ่อนหรือว่าเป็น อนุบาลใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยเราก็จะใช้สาหร่ายให้เพื่อไม่ให้นอกน้ำฝนนะคะ ปูก็เหมือนกันปูก็ใช้แบบนี้เพื่อที่
เลี้ยงเหมือนกันไหมครับกับปู
ใช่ค่ะ แต่ว่าหอยนี่จะแบบ ง่ายกว่า
ครับ
ปูนั้นน่ะถ้าเราไม่ใส่ สาหร่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะน็อกน้ำฝนตายเพราะว่าเราไม่ได้มีกระเบื้องมีหลังคา
ครับ สาหร่ายนี่ก็คือพืชน้ำที่อยู่ตาม แหล่งน้ำทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการให้อาหารเหมือนกันกับ
นี่แหละ เหมือนกันกับปู
ปูนาไหมครับช่วงเวลาเดียวกันใช่ไหมครับวันละครั้ง
ใช่ค่ะให้พร้อมกัน
มีตัวใหญ่ไหมครับพี่
ตัวใหญ่นะ
อยู่ในบ่อเนาะอ๋อ เลี้ยงหอยเชอรี่ใน บ่อซีเมนต์นะครับ ครับผม
นี่ไงอาหารพี่
อันนี้ก็คืออาหารปูแล้วก็
น้ำไม่เน่า หอย
อาหารหอยได้ด้วยนะครับโอเคเราจะไปดู
ค่ะ
หอยเชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทอง
ครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ในบ่อนี้นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยมาแล้วประมาณ นานเท่าไหร่ครับ
เชอรี่นี้จะประมาณปีหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะ
ปีหนึ่ง อย่างตัวนี้ประมาณ กี่เดือนครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนก็จะประมาณนี้นะครับเรา
ใก ล้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะคะ
ครับ
อาหารก็ให้เหมือนกันนะคะอาหารก็ให้เหมือนกัน
ดูนะครับ ขอดูตัวใหญ่ได้ไหมครับ โอ้ อันนี้หอยเชอรี่สีทองนะครับ
ขึ้นถัง
คือบ่อนี้ประมาณกี่ตัวครับ
บ่อนี้มีไม่เยอะมี9 ตัวแต่ว่าไข่เยอะมากนะคะ
ครับ อันนี้เขาเริ่มวางไข่แล้วนะครับ
อยู่ในธรรมชาติก็มีอีกค่ะ
หอยเชอรี่สีทองจุดเด่นเขาคือยังไงครับ
คือจุดเด่นเขาจะน่ากินก็คือข้างในเป็นสีทองนะคะเนื้อสีทอง
เป็นเนื้อสีทองทองนะครับ ก็จะ อันนี้คือประมาณกี่เดือนนะครับ มันถึงโตขนาดนี้ครับ
อันนี้ประมาณ8 เดือนนะคะ
นี่นะครับ8 เดือนโตมากเลยครับ เลี้ยงยากไหมครับหอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่เลี้ยงไม่ยากค่ะ
คือเขาก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ วันๆก็อยู่อย่างนี้ อาหารก็กินแบบตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกินตัวเดียวกันสาหร่ายแล้วก็อาหารชนิดผง
ครับ แล้วหลังจากฟักไข่อย่างเงี้ยเราจะเก็บไปฟักช่วงไหนครับ
อีกสักหน่อยก็เก็บไปฟักนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็เก็บไปอบค่ะ
ครับ อบเสร็จแล้วก็ไปวางในบ่อข้างหลัง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็
วางในบ่อที่เตรียมไว้ค่ะ
ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ใน ฟาร์มปูนาของเรานะครับ ครับพี่สรุปแล้วการเลี้ยง ปูนาเราเนี่ยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตอย่างไรครับ
ตอบโจทย์ค่ะจากเป็นรายได้เสริมก็มาเป็น รายได้ประจำได้เลยนะคะ
มันมีข้อดียังไงครับ
คือ ขายได้ตลอดค่ะแล้วเราก็เลยมาเพิ่ม เชอรี่อีกเพราะว่าควบคู่กันไปคู่กับ ส้มตำ ตลาดยังไงก็ไม่ตันอย่างเงี้ยค่ะเรามองเห็นตลาด
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
ค่ะแล้วก็เป็นอาหารชนิดผง ไม่จมนะคะน้ำไม่เน่าไม่เสียง่ายนะคะ ย่นระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลอาหารตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าดีมากค่ะแล้วปูก็โตด้วยนะคะปูโตเร็ว ได้รับคำตอบจากลูกค้า มาแล้วนะคะ
กว่าที่จะมาเป็นสูตรล่าสุดนี้ก็โดนพัฒนามาหลายครั้งแล้วจนได้สูตรที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
น้ำยังเน่าอยู่เราก็เลยเปลี่ยนเป็นสูตรนี้นะคะ เริ่มแรกน้ำเน่า
ครับ
นี่ก็มา
ก็คือสูตรนี้ก็คือจะ
ใช่
ไม่ทำให้น้ำเสีย
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่เปลี่ยนน้ำก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นเดือนก็ไม่เปลี่ยนก็ได้เนี่ย
สุดท้ายครับสำหรับคนที่อยาก มาเยี่ยมชมฟาร์ม สามารถติดต่อในช่องทางไหนครับ
ได้ทางช่องทางเพจสองพี่น้องฟาร์มปูนาโคราชนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0924566242
ครับสุด
064-262-6145 ไลน์ ID ก็อันเดียวกันกับลงท้ายด้วย145ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างหน้าให้นะครับ Line ID นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นะครับที่พาชมสวนของเรานะครับ พาชมฟาร์ม แล้วก็รวมถึงแนะนำเทคนิคต่างๆ ที่ดีต่อทางเพจนะครับ